สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเฟซไมครับเหมือนเดิมนะครับผม เอาชีวิตรอดนะครับผม
มันเงียบๆอ่ะ ฟังเพลง
โอเคเราก็ต้องตามหาเพชรนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมออกแป๊บหนึ่งก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้ Y 10 16เหรอเดี๋ยวผมต้อง ลงไปข้างล่างอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ Y 11ใช่ไหม ก็อยู่แถวๆนี้เลยครับ 12 11เพชร ผมต้องการหาเพชรครับ ผมต้องการมากเลยครับ Y 13ใช่ไหม ผมต้อง
วันนี้ค่ะพวกเราก็จะมาทำ challenge
โอเค Y 11
ใช่
โอเคครับ
เราจะเล่นทำกดภายในกี่นาทีไป
ต้องหาให้เจอครับเพชรอะ โอ้ redstone ไม่รู้ redstone เอาไว้ทำอะไรครับแต่ว่าขุดไว้ก่อนครับ
แล้วก็กติกาการเล่นของเรานะคะ ก็คือกดให้เร็วแล้วเราก็จะจับเวลาด้วยค่ะใครเร็วที่สุดก็ชนะไป
ตอนนี้นะครับผมเจอเพชรแล้ว มา ขุดกันดีกว่า ก่อนที่จะขุดครับผมต้องเช็คให้เรียบร้อย ว่ามีลาวาอยู่ไหมเพราะว่าเพชรนี้มีคุณค่าครับโอเค ขุดได้เลย ได้4เฮ้ย6นี่ ถือว่าเยอะเหมือนกันครับเนี่ยเฮ้ยมีอีกเหรอ โอ้มี7เลยครับ มา โอเค ได้7อ่ะ6เหรอ โอเค ผมเจอเพชรแค่1ชุดเองครับดูผมขุดสิ ดูหลุมสิอย่างเยอะครับ ผมขอโทษท่านผู้ชมนะครับผม หมดครีเอทีฟแล้วก็เอาเพชรมาครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจหานั่นเองครับ นะครับผมก็กลับมาแล้วครับผม โอเค มา สร้างตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวนะต้องกดตรงนี้ โอเค มาสร้างกันเลยดีกว่า เมื่อกี้โฆษณาครับ เดี๋ยวผมต้องข้ามไป บล็อกหินเยอะเลยครับผม ถ้าพลาดนิดนึงน่าจะตกได้เลยนะเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขุดตรงนี้นิดนึงทำกันเลยดีกว่าครับ นะผมเผลอทำพลาดครับ ไม่เป็นไรขุดเอาก็แหละ เดี๋ยวผมเอากล่องคราฟมา กล่องคราฟมาแล้วก็ ทำที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชร เดี๋ยวทำไม้ก่อน ไม้ ต้อง สติ๊ก มา ดาบ เกราะ อ๋อของผมเต็ม นี่ครับผมก็ฟังออกซิเจนมา 20 อันนะครับผม ผมก็ จะ มาสร้างประตูกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้แล้วกันครับ ผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็ต้อง ทำ flint steel ครับ flint steel มา จุดเลยครับ ไป Nether กัน โอ้ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้ผมต้องระวังเลยนะเนี่ย โอเคผมจะต่อบล็อกพยายามต่อบล็อกครับ เอาบล็อกอันนี้แล้วกัน ผมทนไม่ไหว ผมก็เลย ไปแบบนี้เลยครับโหมดครีเอทีฟ ผมก็ต้องทำหา Nether Fortress ครับ อยู่ไหน Nether Fortress
อ๋อกินไข่เจียวใช่ไหม เอาหมูลูกนะ เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมหาไม่เจอ ผมเอาแท่ง blaze แล้วก็อันนั้นมาเลยครับ แท่ง blaze โอเค
ใส่
ผมก็
น้ำปลา
ออกไปจาก Nether Fortress ครับ
แม่จ๋ามาชอบกินน้ำปลา
ครับถึงเวลา craft แล้วครับ ผมเต็มมากเลย ทิ้งอันที่ไม่ใช้ครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ไป
เดี๋ยวเราจะมาทำ ไข่
ผมว่าผมไม่ได้ enchant หรอกครับ
เจียวทรงเครื่อง ไข่เจียวทรงเครื่อง
แต่แม่เป็นคน
ผมต้องจบด้วยดาบ
ไข่
เพชรครับ โอเคผมก
เราไข่เนี่ย็
เริ่มทำกัน craft เลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
หน้าผมเหมือนอะไรไหน
เอาสัก
ที่แบบว่าไม่ทำเครื่อง
10ก่อนไหม โอเค เอาสัก 10 ก่อนนะครับ
ภาษาไม่เป็น
ไม่เป็นแต่ว่าจะรอเราจะฝึกนะ
10
ขอโทษขอโทษ
โอเค
ภาษาข้างในทำไมเหมยอ่ะ
ผม
อะไรก็ได้
เอา
แต่เอาถ้วยเล็กอ่ะ
ได้ค่ะ
เอาถ้วยนี้ได้กันถ้วยนี้จะอยากเหมย
โอ เคครับ
ได้
ผม จะเอาเป็น survival เหมือนเดิมครับ
นี่ของเจ้าคนนี่ของกูว่าทุกคนชอบจานใหญ่ เอาจาน เอาถ้วยกลาง
ไปไหน ตรงนี้ ครับ โห ลูก แตกเลยครับผม ไปไหน โอเค ผมจะเริ่มเดินทางครับ
ป๊าทุกคนโทรมา
ไอ้เคอรี่เคอรี่
ตอบไหม แตกอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับ
ที่วันนี้ผมโชคร้ายจังเลยครับ
อ๋อครับมาส่งที่บ้านได้เลยครับมีคนอยู่บ้านครับ
เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หรือว่าจะอันนี้เลยดี เฮ้ย เผื่อปลาไป3ลูกครับ ไม่เป็นไรครับ ขี้เกียจหาแล้วทุกคน มา
ดูหันข้างดูในกระจก เห็นไหมไม่เห็นนะเออนั่นอย่างนั้นสวย ได้เลยครับ
อะไรอ่ะ
ฉี่เลยค่ะฉี่เลย
แล้วผม เอ้ย กลับด้าน ผมลืมตัวหนึ่งที่มันกลับด้าน นี่กลับด้านไปอันหนึ่งครับ
อามาดูแบบว่าผมให้ไหม
แล้วก็มีอีกไหมครับ
สวยมาก
ก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ
มะนาวเนี่ย บีบ
ทำไมถ้วยนี้
เคย
ทำมันไม่ได้ครับ
สมัยก่อน
แกเอาใหม่เอาใหม่ ได้แล้ว แล้วก็ทำ survival ครับ โอเค แล้วก็ นะ ผม เมื่อกี้ผมตายเลยเหรอครับ โอ้ไม่น่าเลยครับ วันนี้ก็เฟลครับ ตายได้ไงอ่ะ ผมงงอะ งงมากเลยครับ โห เฟลครับ ภารกิจนี้เฟลครับ บ๊ายบายครับ ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ